สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิริรัตน์สมรวนนะคะ วันนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับภาพที่อยู่ข้างหน้านี้นะคะ คือภาพของซาลาบาโด ดาลีนะคะ องค์ประกอบของภาพนะคะ สิ่งที่เด่นชัดที่สุดนะคะ ในภาพคือนาฬิกาที่อ่อนตัว เป็นตัวแทนความอ่อนและความแข็ง ซึ่งเป็นหัวข้อที่ดาลีคิดในขณะนั้นนะคะ นักประวัติศาสตร์ศิลป์กล่าวว่านาฬิกานิ่มเป็นสัญญาณทางจิตใต้สำนึกของเวลาและอวกาศนะคะ ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
ผลงานประติมากรรมของซัลวาดอร์ ดาลี สร้างขึ้นในปี ค.ศ. 1977 ที่นำผลงานนาฬิกาเหลวมาต่อยอดอย่างชัดเจน ทำให้ตอกย้ำความเป็นศิลปินรอบข้างของซัลวาดอร์ ดาลีเข้าไปอีกค่ะ และยังมีหลายชิ้นที่เป็นรูปนาฬิกาสไตล์ซัลวาดอร์ ดาลี ที่พัฒนามาจากรูปนาฬิกาเหลวค่ะ
ผลงานชิ้นนี้เป็นผลงานที่นำไปแสดงในเซี่ยงไฮ้ เป็นการแสดงผลงานที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในฤดูร้อนค่ะ
ผลงานชิ้นนี้เป็นผลงานของซัลวาดอร์ ดาลี ผลงานชิ้นนี้ที่นำไปแสดงในเซี่ยงไฮ้เป็นการแสดงผลงานที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในฤดูร้อนค่ะ
โรสเมดิเอทีฟ สร้างขึ้นในปี ค.ศ. 1958 โดยซัลวาดอร์ ดาลี เป็นปริศนาที่มาจากจิตรกรที่มีผลงานส่วนใหญ่เป็นเรื่องของความฝันและฝันร้าย ไม่มีรูปแบบที่ยืดและไม้ค้ำยันที่บ่งบอกถึงวิธีการที่ทำให้หวาดระแวง ภาพนี้ชวนให้นึกถึงสัญลักษณ์โอมตามธรรมชาติที่แขวนอยู่บนท้องฟ้าเหนือภูมิประเทศที่รกร้างว่างเปล่าค่ะ
เก้าอี้ดาลี เก้าอี้หน้าตาพิสดารพันลึกตัวนี้ ปรากฏขึ้นเป็นครั้งแรกในภาพเขียนของจิตรกรชาวสเปนผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกคนหนึ่ง ซึ่งถูกวาดใน ค.ศ. 1935 จิตรกรผู้นั้นมีชื่อว่า ซัลวาดอร์ ดาลี รูปลักษณ์ของเก้าอี้ เก้าอี้มีรูปลักษณ์ไหลหยาดหยดพักพิงเป็นรูปมือไหลเลื่อนไปจับกุมท่อนขาที่สวมรองเท้าส้นสูง เก้าอี้ตัวนี้ผลิตจากทองเหลือง